น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ดื่มแล้วเลือดลมไหลเวียนดี มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการนอนไม่หลับ ตื่นขึ้นมาสดชื่นด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของมะม่วงหาวมะนาวโห่ เราก็จะเลือกเก็บผลที่สุกไปทำ ยางจะไม่เยอะ น้ำที่ได้ออกมาสีจะได้สวยน่าดื่มด้วย ได้มาแล้วนำมาล้างน้ำเกลือ 2-3 น้ำ เกลือจะช่วยให้ยางหลุดออกจากผล ล้างเสร็จแล้วนำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาขยำแบบนี้ นี่คือสูตรไม่ต้องผ่า เราใช้ผลสุกมาทำ 1 กิโล เสร็จแล้วนำน้ำเปล่าเทลงไป 2-3 ลิตร ขยำต่อให้น้ำเข้มข้น เรียบร้อยแล้วก็นำไปกรองเอาแต่น้ำ ต่อมาเตรียมน้ำตาลปี๊บและใบเตย 1 กำมือ เทน้ำใส่นิดหน่อย บีบขยำใบเตยให้ช้ำๆหน่อย สูตรนี้เพิ่มความหอม เสร็จแล้วนำมาใส่หม้อ ต้มไฟอ่อนๆ คนไปเรื่อยๆ พอเดือด ก็เติมน้ำตาลตามใจชอบ ต้มต่ออีกสักพักได้รสชาติที่พอใจก็ใช้ได้ กรองใส่ขวดแช่เย็นไว้ดื่ม อร่อยดีมีประโยชน์มากเลยค่ะ